โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลิปแรก 3 คู่เหมือนเดิมนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนฟุตบอลลีกไอร์แลนด์ครับสลิโก้โรเวอร์อันดับ 7 จะเปิดบ้านเจอกับแชมร็อกโรเวอร์ทีมจ่าฝูงสลิโก้ 22 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้โบฮีเมียน 0-2 นะครับแคดินบาโร่แฟรงค์สโลวักกองหน้าเป็นแม็กมาต้านะครับเจอกับแชมร็อก 36 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มดันด็อกมา 2-0 นะครับแกรี่โอนิล รอรี่แกฟเน่ อารอนกรีนครับเป็นตัวหลักเกมแรกเจอกันเนี่ยแชมร็อกเปิดบ้านชนะ 2-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองแชมร็อกบุกมาเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆสลิโก้อยู่ในช่วงเป๋นะครับแพ้ 4 จาก 5 เกมส่วนแชมร็อกจริงๆมีช่วงสะดุดนะครับแพ้ไป 2 เกมติดแต่ว่ากลับมาคืนฟอร์มในเกมล่าสุดคือพี่เจตมองว่าเกมนี้แชมร็อกเหนือกว่าเยอะนะครับอารอนกรีนน่าจะซัดได้ครับ วัดใจไปที่แชมร็อกจะบุกมาเบียดชนะเก็บ 3 แต้มเชียร์แชมร็อกนะครับ คู่ต่อมาเวลาเที่ยงคืนครับไปที่สวีเดนออสเวนคานครับวาเบิร์กทีมบวยจะเปิดบ้านเจอกับฮักเคนอันดับ 3 วาเบิร์ก 5 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเดเกฟอร์ส 1-1 นะครับวิกเตอร์คาร์ซันฟิลิเป้ซิเซ่ดีออนคลาสนิกี้นะครับเป็นตัวทีเด็ดในขณะที่ฮักเคน 22 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มโกเทนเบิร์กมา 4-1 ครับเบนิตราโอเร่โมบูดูซองโก้กับลาโอเดนลาเซนนะครับเป็นตัวทีเด็ดเจอกันฤดูกาลที่แล้วเสมอ 1-1 บ้านวาลเบิร์กบ้านฮักเคนฮักเคนชนะ 3-1 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองฮักเคนบุกมาเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆปัญหาคือวาลเบิร์กฤดูกาลนี้ฟอร์มแย่มากนะครับเป็นทีมเดียวในลีกที่ยังไม่ชนะใครเกมรับเสียง่ายมากในขณะที่ฮักเคนเกมรุกดูน่ากลัวครับวัดใจฮักเคนนะครับจะบุกมาเบียดชนะเก็บ 3 แต้มครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืน 10 นาทีครับไปดูเมาโม่รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเดเกฟอสอันดับ 12 เมาโม่ 25 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เอลฟ์บอก 0-3 นะครับ3นารุกเซฟาโนเวคเคียเอ็กซักเทเลียนเซบาสเตียนนานาซี่นะครับ เจอกับเดเกฟอส 11 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอวาเบิร์ก 1-1 มีเดียยันวูโคเซวิตรัสมุสเอ็ดเวิร์ดกองหน้าเป็นเดียโก้กัมโปสนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเสมอ 2-2 บ้านเมาโม่เกมเยือนเมาโม่บุกชนะ 2-0 คู่นี้ก่อนเกมเมาโม่เป็นต่อพอสมควรครับเอาง่ายๆเมาโม่เสียหายมากนะครับกับการแพ้เอลฟ์บอกนัดล่าสุดทำให้หล่นจากจ่าฝูงแต่ว่าเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านมาเจอเดเกฟอสที่เล่นเยือนแย่นะครับดังนั้นประตูแรกมาไวไหลแน่ครับเมาโม่มีโอกาสสูงที่จะชนะขาดถึง 2 ประตูไม่ยากนะครับสรุป 3 ทีมชอบไปที่แชมร็อกฮักเคนและเมาโม่ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย